สวัสดีครับผมสวัสดีเพื่อนๆที่รักวัวทุกท่านนะครับสวัสดีเช้าวันที่หกพฤศจิกายนพศสองพันห้าร้อยหกสิบสี่นะครับ วันนี้ มาถ่ายทำคลิปจะพาไปดูคอกวัวครับ เดี๋ยววันนี้ผมพาจะไปดูผมจะพาไปดูคอกวัวนะครับ ช่างทำเสร็จแล้ว เดี๋ยวก่อนอื่นฟังคำคมกันก่อน คำคมวันนี้นะครับ ชีวิตในวัยเรียน กับชีวิตจริงแตกต่างกันตรงที่ ชีวิตในวัยเรียน เราจะได้รับการสอนบทเรียนก่อนที่จะทำแบบทดสอบ ส่วนในชีวิตจริงนั้น เราจะได้ทำแบบทดสอบที่จะสอนบทเรียนให้แก่เรา นี่ ก็ ชีวิตในวัยเรียนเราก็เรียนก่อนครับแล้วแล้วค่อยแล้วค่อยมาสอบ ส่วนชีวิตจริงนั้น ต้องผ่านบททดสอบครับถึงจะมีบทเรียน อ่ะเดี๋ยววันนี้ตามผมไปดูครับเมื่อวานจะขอสัมภาษณ์ช่าง <laughs> ช่างอายครับ <laughs> ช่างอายกล้อง ก็เลยไม่ได้สัมภาษณ์รายละเอียด เดี๋ยววันนี้เดี๋ยวผมถ่ายทำเองเลย ช่างไม่อยู่ เดี๋ยวตามผมไปดูครับ ว่า สวยงามขนาดไหนที่มาทำคลิปนี้ไม่ได้มาโม้มาอวดนะครับแต่เพื่อนๆบางคนอยากรู้อยากเห็นจริงๆ ก็คือ ตอนผมเริ่มเลี้ยงวัวใหม่ๆผมก็อยากดูอยากเห็นแบบนี้แหละครับว่าเขาทำยังไง ทำแบบไหน อ่ะวันนี้เพื่อนๆก็จะได้รู้ ก็จะได้เห็นเดี๋ยวตามผมไปดูครับ อันนี้นะครับผมเพื่อนๆ อ่าดูโดย รวมๆก่อน โดยรอบๆก่อน นี่นะครับเห็นไหมครับ รางหญ้าผมจะแบ่งเป็น แบ่งเป็นสอง สองจุดนะครับ อันนี้จุดหนึ่ง อันนี้จุดหนึ่งรางหญ้านะครับ ห้องทั้งหมดจะมีอยู่สี่ห้องนะครับ สามารถจุวัวได้เต็มที่ห้องละสามตัวครับ แต่ไม่มีวัวจุเยอะขนาดนั้นหรอกครับ <laughs> เดี๋ยวรอพัฒนาก่อน อ่าดีนะครับ เดี๋ยวจะไปดูใกล้ๆไปดูรายละเอียดนะครับ นี่ เอาเริ่มจากประตูก่อนเลย นี่นะครับประตู นี่ประตูสามารถปิดเปิดได้ ใส่กรอน สามารถล็อกกุญแจได้ด้วย นี่นะครับประตู ประตูนี้กว้างหนึ่งเมตรนะครับ นี่ประตูนี้กว้างหนึ่งเมตรปิดเปิด ปึ๊บมานี่ อุปกรณ์พวกนี้เราก็ต้อง สั่งไปซื้อมาให้ช่างนะครับ ไอ้กรล็อกประตูนี่มีซ้ายขวานะครับเวลาซื้อ ห้ามพลาดนะครับ ต้องดูลักษณะการปิดเปิดของเราด้วย แบบนี้นะครับ แล้วก็มีบูทบูทตัวนี้เขาเขาใส่บูทแต่ก่อนผมก็ไม่รู้นะครับเนี่ย ว่ามันมีบูทแบบนี้เพื่อ ยึด อ่ะต่อไปมาดู ช่องกินอาหารช่องกินหญ้านะครับ นี่นะครับช่องนี้นะครับจากจุดนี้นะครับจุดนี้มาถึงจุดนี้เท่ากับหนึ่งช่อง จุดนี้กว้างเจ็ดสิบเซนติเมตรครับ แล้วก็ ทำกั้น คอ ตรงนี้ จุดนี้กว้างสามสิบเซนติเมตรนะครับ นี่นะครับ ก็แบ่ง นี่เป็นสามช่อง ในหนึ่งห้องนะครับในหนึ่งคอกนี่ก็จะแบ่ง สามารถ วัวเข้ากินอาหารได้สามตัว แบบนี้นะครับ อามาดูรางอาหารครับรางอาหาร นี่รางอาหาร รางอาหารนี้กว้างหนึ่งเมตรนะครับ รางอาหารนี้กว้างหนึ่งเมตร ความสูงนะครับความสูง ความสูงเอาคิดง่ายๆเลยครับความสูงข้างหน้า ใช้อิฐสี่ก้อน ใช้อิฐสี่ก้อนนะครับข้างหน้า ข้างหลัง ข้างหลังใช้อิฐสามก้อน นี่ข้างหลังใช้อิฐสามก้อน ข้างในนี้ เทพื้นแล้วก็ ทำ slope ด้วยนะครับ ทำ slope ให้ slope ให้ slope มาตรงกลางนะครับให้ slope มาตรงนี้นะครับเป็นโค้งๆนะครับโค้งแบบนี้นะครับ ผมเห็นบางคอกโค้งเอเฉียงด้านนี้แบบนี้ด้านเดียว แบบนั้นผมว่าไม่ไม่เหมาะครับเพราะว่าอาหารมันจะมากองอยู่ตรงนี้ ทำให้อาหารช่วงนี้วัวกินไม่ได้แล้วครับมันติด นะ อันนี้ พื้นสำหรับเดิน พื้นนี้ กว้าง หกสิบเซนติเมตรครับเอาไว้สำหรับเราเดินนะครับ นี่นะครับโดยรวม ก็ถือว่าสวยงามครับเอามาดูพื้น พื้นคอกนี่ตรงนี้ เห็นไหมครับทำไมถึงทำลายๆทำริ้วๆไว้ อันนี้กันวัวลื่นครับ กันวัวลื่น เราเราจะไม่เทพื้นเป็นพื้นเรียบนะครับ เราต้องทำลายทำหยักไว้ บางฟาร์มเขาก็จะ ทำเป็นร่องเป็นร่องเป็นริ้วเป็นริ้วแบบนี้ แต่อันนี้ของผม ทำริ้วละเอียดเลยครับ กันลื่นได้แน่นอน นี่นะครับ โดยรวม ก็ถือว่า สวยสวยงามครับ ช่างก็ถือว่าฝีมือดี ระยะห่างนะครับระยะห่างตรงนี้นะครับสี่สิบเซนนะครับสี่สิบเซนสี่สิบเซนสี่สิบเซนนะครับ ที่จริงออกแบบไว้ให้ตรงนี้ สูงจากพื้นสามสิบเซนแต่ว่า ช่างทำผิดพลาดหน่อยนึงก็มีผิดพลาดบ้างแหละครับ อ่านี่ครับ โดยรวมนะครับ ก็มาถ่ายให้เพื่อนๆมือใหม่ได้ดูกันนะครับ เตรียมงบไว้นะครับ นี่นะครับผม เดี๋ยวรอพื้นแห้งอีกสามวันผมก็จะเอาวัวเข้ามาแล้วครับอู้ตอนนี้วัวอยู่ข้างนอกอู้ กินหญ้าอยู่ด้วย โอเคขอบคุณครับ จากใจอาเซนฟาร์มครับเพื่อเป็นความรู้ข้างคอกเล็กๆน้อยๆนะครับ ขอบคุณครับ